จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าทุกสิ่งที่คุณสร้างมามอดไหม้ไปในคืนเดียว นี่คือเรื่องราวที่จะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินของคุณไปตลอดกาล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย จากเถ้าถ่านสู่ความมั่งคั่งที่ไม่มีอะไรทำลายได้ นี่คือ The Barefoot Investor แผนที่สู่อิสรภาพทางการเงินของคุณ ไปเริ่มฟังกันเลย จากเถ้าถ่าน ผมเข้าใจแล้ว ลองหลับตาแล้วจินตนาการตามผมสักครู่นะครับ บ้านที่คุณรักของทุกชิ้นที่คุณหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง ความรู้สึกปลอดภัยทั้งหมด มอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านในคืนเดียว นี่ไม่ใช่ฉากในภาพยนตร์ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับสกอตต์เพปผู้เขียนหนังสือ The Barefoot Investor ครับ ในคืนที่ไฟป่าโหมกระหน่ำฟาร์มของเขาทำลายทุกสิ่งที่เขาสร้างมากับมือ สกอตและครอบครัวต้องหนีเอาชีวิตรอด ขณะที่ขับรถออกจากซากปลักหักพังนั่นเอง เขามองกระจกหลัง เห็นภาพเปลวเพลิงที่กลืนกินอดีตของเขา แล้วเขาก็กระซิบกับตัวเองเบาๆว่า ผมเข้าใจแล้ว คุณอาจจะสงสัยว่าเขาเข้าใจอะไร ในวินาทีที่สูญเสียทุกอย่าง เขากลับค้นพบบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต บทเรียนที่ว่า หายนะทางการเงินก็ไม่ต่างอะไรกับไฟป่า มันสามารถเผาผลาญความสงบสุขของเราได้ ถ้าเราไม่เตรียมพร้อม และนั่นคือจุดกำเนิดของปรัชญา กันไฟทางการเงิน Financial Fireproofing สกอตค้นพบว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากสูตรลับซับซ้อน หรือการไล่ตาม plan รวยเร็ว แต่มันเติบโตเหมือนต้นไม้ครับ ปลูก เติบโต และเก็บเกี่ยว Plant Grow Harvest มันคือจังหวะชีวิตที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่ใครๆ ก็สามารถทำตาม เพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินที่ยั่งยืนได้ และนี่คือสิ่งที่เราจะออกเดินทางด้วยกันในพอดแคสต์ซีรีส์นี้ครับ เราจะมาถอดรหัสแผนที่ของ The Barefoot Investor ทีละขั้นตอน ตั้งแต่การจัดระบบเงินของคุณ การพิชิตหนี้สินเหมือนโดมิโน ไปจนถึงการสร้างความมั่งคั่ง และสุดท้ายคือการเก็บเกี่ยวชีวิตที่คุณเป็นคนออกแบบเอง ชีวิตที่เรียบง่าย แข็งแกร่ง และไม่มีอะไรมาทำลายได้ พร้อมจะเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งอิสรภาพของคุณแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย
Date Night เปลี่ยนชีวิตและการจัดระเบียบบัญชีธนาคาร เอาละครับ เมื่อพูดถึงการวางแผนการเงิน คุณอาจจะนึกถึง spreadsheet ตัวเลขยุบยับ หรืองบประมาณที่น่าอึดอัดใช่ไหมครับ แต่ขั้นตอนแรกของ Scott Pave จะทำให้คุณประหลาดใจ เขาไม่ได้ให้คุณเริ่มที่ตัวเลข แต่ให้เริ่มที่ความสัมพันธ์ครับ เขาเรียกมันว่า barefoot date night หรือ date night เท้าเปล่า ง่ายๆเลยคือ การที่คุณกับคนรัก หรือกับตัวเองถ้าคุณเป็นโสด นัดคุยเรื่องเงินกันสัปดาห์ละครั้งในช่วงเริ่มต้น และหลังจากนั้นเดือนละครั้งอย่างสม่ำเสมอ ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะเมื่อเราเปลี่ยนการคุยเรื่องเงินที่น่าเครียด ให้กลายเป็นนัดพิเศษที่ผ่อนคลาย ความกลัวจะหายไป และความรู้สึกเป็นทีมจะเข้ามาแทนที่ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้สู้กับปัญหาการเงินเพียงลำพัง แต่กำลังสร้างอนาคตไปด้วยกัน เหมือนเรื่องราวของเอพริลแม็กครับ เธอไม่ใช่คนที่มีหนี้ท่วมหัว แต่ก็ไม่เคยมีเงินเก็บเลย จนกระทั่งเธอเริ่มทำ Date Night และทำตามขั้นตอนของ Barefoot ไม่น่าเชื่อว่า เธอสามารถปลดหนี้ได้กว่า สามหมื่น ดอลลาร์ มีเงินเก็บอีก สามหมื่น ดอลลาร์ แถมยังสร้างพอร์ตการลงทุนและกองทุนฉุกเฉินได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้โดยที่เธอยังคงมีความสุขกับชีวิตเหมือนเดิม สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่การรัดเข็มขัดจนผอมโซ แต่คือโครงสร้างที่เธอสร้างขึ้น และโครงสร้างนั้นเริ่มที่บัญชีธนาคารครับ สกอตชี้ว่าคนส่วนใหญ่เสียค่าธรรมเนียมธนาคารไปเปล่าๆ ปีละหลายร้อยดอลลาร์ ดังนั้นภารกิจแรกของคุณคือ หาธนาคารที่ค่าธรรมเนียมเป็นศูนย์ โปรดแผ่ จากนั้นเราจะมาสร้างระบบถังเงินกัน ซึ่งประกอบด้วย บัญชีสำหรับใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน สอง บัญชี บัญชีหนึ่งสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น และอีกบัญชีสำหรับใช้จ่ายเพื่อความสุข Splurge บัญชีเงินออมออนไลน์ สอง บัญชี และบัญชีพิเศษ หนึ่ง บัญชีที่แยกไว้ต่างธนาคารโดยสิ้นเชิง บัญชีนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่เราเรียกว่าบัญชีโมโจ ซึ่งเป็นกองทุนฉุกเฉินของคุณทำไมต้องแยกธนาคาร ก็เพื่อสร้างแรงเสียดทานเล็กๆ ป้องกันไม่ให้เราถอนเงินออกมาง่ายเกินไปนั่นเอง ในตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกกันว่า ถังเงินทั้ง สาม ใบทำงานร่วมกันอย่างไร และจะจัดสรรเงินของคุณเข้าแต่ละถังแบบไหน ถึงจะให้ชีวิตการเงินของคุณง่ายขึ้นแบบอัตโนมัติครับ ถังมหัศจรรย์ สาม ใบ ระบบจัดการเงินที่ไม่ต้องทำงบประมาณ ลาก่อนงบประมาณที่น่าเบื่อ สกอตเพปไม่เชื่อในการจดบันทึกทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ไป เพราะมันเหมือนการ diet ที่เข้มงวดเกินไป สุดท้ายเราก็จะตบะแตกอยู่ดี เขาจึงสร้างระบบที่เรียบง่ายกว่านั้นมาก แค่วาดลงบนกระดาษเช็ดปากก็เข้าใจได้ แต่ทรงพลังพอที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยครับ มันคือระบบถังเงิน สาม ใบ The Three Buckets ลองนึกภาพเงินเดือนของคุณเป็นสายน้ำนะครับ แทนที่จะปล่อยให้มันไหลสเปกสปะ เราจะสร้างเขื่อนและคลองส่งน้ำให้มันไหลไปในทิศทางที่เราต้องการโดยอัตโนมัติ ถังใบที่ หนึ่ง Blow Bucket ถังใช้จ่าย นี่คือถังสำหรับชีวิตประจำวันของคุณครับ เงินประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้จะไหลมาที่นี่ เพื่อครอบคลุมค่าใช้จ่ายจำเป็นทั้งหมด เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเดินทาง แต่ในถังใบใหญ่นี้จะมีกระเป๋าเล็กๆ ซ่อนอยู่ด้วยครับ สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Splurge เงินสำหรับใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้อย่างสบายใจ ไปดูหนัง กินข้าวนอกบ้าน ซื้อของที่คุณอยากได้ เพราะชีวิตต้องมีความสุข สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Smile เงินสำหรับเป้าหมายระยะกลางที่ทำให้คุณยิ้มได้ เช่น ทริปเที่ยวญี่ปุ่น หรือซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Fire Extinguisher ถังดับเพลิง นี่คือกองทุนสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น รถเสีย หรือค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉิน ถังใบที่ สอง Mojo Bucket ถังโมโจ นี่คือป้อมปราการทางการเงินของคุณครับ บัญชีโมโจคือกองทุนฉุกเฉินที่แยกไว้ต่างธนาคาร อย่างที่เราคุยกันไปตอนที่แล้ว จุดเริ่มต้นคือการมีเงิน สองพัน ดอลลาร์ในนี้ให้เร็วที่สุด เงินก้อนนี้จะมอบความสงบใจให้คุณอย่างมหาศาล เพราะคุณจะรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณยังมีเงินสำรองอยู่เสมอ ถังใบที่ สาม Grow Bucket ถังเติบโต นี่คือเครื่องยนต์สร้างความมั่งคั่งของคุณครับ เงินในถังนี้มีไว้สำหรับการลงทุนระยะยาวเพื่อวัยเกษียณ ทุกบาททุกสตางค์ที่ใส่ลงไปในถังนี้ ก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้เพิ่มอีกหนึ่งต้น วันนี้มันอาจจะยังไม่ออกผล แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะเติบโตและสร้างความร่ำรวยให้คุณอย่างเงียบๆ เห็นไหมครับ แค่ สาม ถังนี้ เงินของคุณก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจน และในตอนต่อไป เราจะใช้พลังจากถังดับเพลิงของเรา มาจัดการกับศัตรูตัวฉกาจที่สุดของอิสรภาพทางการเงิน นั่นก็คือหนี้สินครับ
พิชิตหนี้สินแบบโดมิโน คุณเคยรู้สึกเหมือนจมอยู่ในทะเลหนี้ไหมครับ เหมือนเรื่องราวของจอห์นนี่ที่เพิ่งเรียนจบและได้บัตรเครดิตใบแรกมา มันเริ่มต้นจากวงเงินเล็กๆ แค่ สองพัน ดอลลาร์ แต่ไม่นานนัก วงเงินก็เพิ่มขึ้น การใช้จ่ายก็เพิ่มตาม และในพริบตาเดียว จอห์นนี่ก็ต้องเผชิญหน้ากับหนี้ หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันหนีพ้น นี่คือกับดักที่ธนาคารวางไว้ครับ พวกเขามอบความสะดวกสบายให้คุณก่อน แล้วค่อยรัดคุณด้วยดอกเบี้ยที่แสนโหดร้าย ถ้าคุณต้องการอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง คุณต้องทำลายโซ่ตรวนนี้ให้ได้ และมันเริ่มต้นด้วยสัญลักษณ์ง่ายๆ แต่ทรงพลัง หยิบกรรไกรขึ้นมา แล้วตัดบัตรเครดิตของคุณทิ้งซะ สอรอ ตัดบัตรเครดิต จากนั้นเราจะมาเริ่มกลยุทธ์ Domino Your Debt กันครับ list หนี้ทั้งหมดออกมา เขียนหนี้ทุกก้อนที่คุณมีออกมา ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ซื่อสัตย์กับตัวเองให้มากที่สุด เรียงลำดับจากน้อยไปมาก จัดเรียงหนี้ของคุณ โดยเอาก้อนที่น้อยที่สุดไว้บนสุด โทรเจรจากับธนาคาร โทรหาเจ้าหนี้ของคุณ แล้วขอต่อรองลดอัตราดอกเบี้ย บอกพวกเขาว่าคุณกำลังพิจารณาข้อเสนอจากที่อื่น วิธีนี้มักจะได้ผลเสมอ ล้มโดมิโนตัวแรก ทุ่มเงินทั้งหมดที่คุณหาได้ อาจจะมาจากถังดับเพลิงของคุณ เพื่อปิดหนี้ก้อนที่เล็กที่สุดให้เร็วที่สุด ฉลองชัยชนะ จุดๆๆเมื่อหนี้ก้อนแรกหมดไป ให้ฉลองความสำเร็จเล็กๆ นี้ มันจะสร้างโมเมนตัมและกำลังใจให้คุณสู้ต่อไป ล้มตัวต่อไป นำเงินที่คุณเคยจ่ายสำหรับหนี้ก้อนแรก ไปรวมกับเงินที่จ่ายสำหรับหนี้ก้อนที่สองทำให้คุณปิดหนี้ก้อนต่อไปได้เร็วขึ้นไปอีก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งโดมิโนตัวสุดท้าย ซึ่งเป็นหนี้ก้อนที่ใหญ่ที่สุดของคุณล้มลง ลองจินตนาการถึงวินาทีที่คุณจ่ายเงินงวดสุดท้ายดูสิครับ ความรู้สึกเบาสบายเหมือนยกภูเขาออกจากอก นั่นแหละครับ คือรสชาติของอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง เมื่อคุณเป็นอิสระจากหนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตกำลังรอคุณอยู่ นั่นคือการสร้างบ้านของตัวเองครับ
การซื้อบ้านอย่างชาญฉลาด การมีบ้านเป็นของตัวเอง มันเป็นมากกว่าแค่การมีที่อยู่อาศัย แต่มันคือการสร้างรากฐานของชีวิต เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ความทรงจำ และความอบอุ่น แต่สกอตเพปเตือนว่า ถ้าเราใจร้อนเกินไป ความฝันนี้อาจกลายเป็นฝันร้ายที่เต็มไปด้วยภาระหนี้สินได้ แล้วเราจะซื้อบ้านอย่างชาญฉลาดได้อย่างไร กฎของสกอตนั้นเรียบง่ายมากครับ เป้าหมายแรกคือเก็บเงินดาวน์ให้ได้อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาบ้าน ทำไมต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นตัวเลขมหัศจรรย์ที่จะช่วยให้คุณไม่ต้องจ่ายค่าประกันสินเชื่อเพิ่มเติม พี เอ็ม ไอ และยังทำให้คุณได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ดีกว่าอีกด้วย เงินก้อนนี้จะมาจากไหน ก็มาจากถังดับเพลิงของเรานั่นเองครับ เราจะนำเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่เราเคยใช้จัดการหนี้มาเปลี่ยนเป็นการออมเพื่อบ้านในฝันแทน เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น คำนวณและตั้งเป้าหมาย คำนวณดูว่าคุณต้องใช้เวลากี่เดือนในการออม เขียนตัวเลขนั้นแปะไว้ในที่ที่คุณเห็นทุกวัน เสียสละอย่างสร้างสรรค์ ลองย้ายไปอยู่ที่พักที่ถูกลงชั่วคราว รับงานเสริม หรือถ้าคุณมีคู่ ลองใช้ชีวิตด้วยรายได้ของคนเดียว แล้วเก็บอีกส่วนเต็มๆ การเสียสละระยะสั้นเหล่านี้จะมอบรางวัลให้คุณไปตลอดชีวิต แต่กับดักที่ใหญ่กว่าเงินดาวน์ก็คือขนาดของสินเชื่อครับ ธนาคารมักจะอนุมัติวงเงินให้คุณสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่อย่าหลงกลเด็ดขาด การมีบ้านหลังใหญ่ที่มาพร้อมกับหนี้ก้อนโต จะทำให้ชีวิตคุณตึงเครียดและหมดอิสระ เป้าหมายของเราไม่ใช่การมีบ้านที่ใหญ่ที่สุดในซอย แต่คือการมีบ้านที่ทำให้เรานอนหลับสบายในทุกค่ำคืน เหมือนเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแดเนียล เอสเคนาซีที่เคยคิดว่าการมีบ้านเป็นของตัวเองคือความฝันที่ไกลเกินเอื้อม แต่หลังจากที่เธอทำตามแผนของแบร์ฟุตอย่างมีวินัย ในที่สุดเธอก็สามารถซื้อบ้านหลังแรกได้สำเร็จในวัย สามสิบเอ็ด ปี ถ้าเธอทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกันครับ เมื่อคุณมีบ้านที่มั่นคงแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะเริ่มสร้างความมั่งคั่งอย่างจริงจัง ในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่า ระหว่างอสังหาริมทรัพย์ กับหุ้น อะไรคือเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งที่ดีกว่ากันครับ
หุ้น versus อสังหา เครื่องยนต์สร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง หลายคนเชื่อว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ คือหนทางสู่ความร่ำรวย แต่สกอตเพปอยากให้เรามองภาพให้ชัดเจนขึ้น ผ่านเรื่องราวของนักลงทุนสองคน เจนและมาเลน เจนตัดสินใจลงทุนในหุ้นครับ เธอกันเงินปีละ ห้าพัน ดอลลาร์ไปลงทุนในกองทุนดัชนี Index Fund ที่มีค่าธรรมเนียมต่ำมาก เธอทำแบบนี้ซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลา สิบ ปี เรียบง่ายไม่หวือหวา และใช้เวลาไม่กี่นาทีต่อปี ในขณะที่มาเลนกระโดดเข้าสู่ตลาดอสังหาริมทรัพย์ เธอซื้ออพาร์ตเมนต์มาในราคาเกือบ หกแสน ดอลลาร์ วางเงินดาวน์และค่าธรรมเนียมไปเกือบ หนึ่งแสน ดอลลาร์ เธอเก็บค่าเช่าได้ปีละประมาณ สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่เมื่อหักลบกับค่าใช้จ่ายทั้งหมด ทั้งดอกเบี้ยจำนอง ประกัน และค่าบำรุงรักษา ปรากฏว่าเธอขาดทุนปีละ แปดพัน ดอลลาร์โฮเรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า การสร้างความมั่งคั่งไม่ใช่เกมที่ซับซ้อน หรือต้องใช้เงินทุนมหาศาล แต่มันคือเรื่องของความสม่ำเสมอ ความเรียบง่าย และการควบคุมต้นทุน คำแนะนำของสกอตจึงชัดเจนและตรงไปตรงมา ลงทุนในกองทุนรวมดัชนีที่มีต้นทุนต่ำและกระจายความเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ ทำไมต้องเป็นกองทุนดัชนี กระจายความเสี่ยง เหมือนคุณได้เป็นเจ้าของบริษัทชั้นนำหลายร้อยแห่งพร้อมกัน ค่าธรรมเนียมต่ำ ไม่เหมือนกองทุนที่มีผู้จัดการคอยซื้อซื้อขายขาย ซึ่งมักจะเก็บค่าธรรมเนียมแพง ผลตอบแทนระยะยาวพิสูจน์แล้ว ในระยะยาวตลาดหุ้นโดยรวมมีแนวโน้มเติบโตขึ้นเสมอ หลักการก็คือ ตั้งค่าการลงทุนแบบอัตโนมัติ ให้เงินส่วนหนึ่งจากเงินเดือนของคุณไหลเข้าไปลงทุนทุกเดือน แล้วลืมมันไปซะ อย่าไปตกใจกับข่าวร้ายในตลาด อย่าพยายามจับจังหวะซื้อขาย แค่ปล่อยให้เวลาและพลังของดอกเบี้ยทบต้นทำงานของมันไปอย่างเงียบๆ นี่คือเคล็ดลับที่คนรวยส่วนใหญ่ใช้สร้างความมั่งคั่งครับ มันอาจไม่น่าตื่นเต้น แต่มันได้ผลจริง หลังจากที่คุณเริ่มเดินเครื่องยนต์สร้างความมั่งคั่งแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการกลับมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับป้อมปราการของเรา นั่นคือการอัปเกรดบัญชีโมโจของคุณครับ
อัปเกรดโมโจ สร้างป้อมปราการแห่งความปลอดภัย จำเงิน สองพัน ดอลลาร์ก้อนแรกในบัญชีโมโจของคุณได้ไหมครับ เมล็ดพันธุ์เล็กๆ นั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะทำให้ตาข่ายนิรภัยทางการเงินของเราแข็งแกร่งขึ้น จนสามารถรองรับค่าใช้จ่ายในชีวิตของคุณได้นานถึง สาม เดือนเต็ม โปร่ง
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะยกระดับคุณจากแค่พอมีเงินเก็บ ไปสู่ความมั่นคงทางการเงินอย่างแท้จริง แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร เราจะกลับมาใช้พลังของถังดับเพลิงอีกครั้งครับ เงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่คุณเคยใช้โปะหนี้และเก็บเงินดาวน์บ้าน ตอนนี้จะถูกส่งตรงไปยังบัญชีโมโจ้ของคุณอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเดือน จนกระทั่งยอดเงินในบัญชีนั้นมากพอที่จะให้คุณอยู่รอดได้ สาม เดือนโดยไม่ต้องทำงานเลยแม้แต่วันเดียว ลองนึกภาพความรู้สึกนั้นดูสิครับ คุณกล้าที่จะเดินออกจากงานที่ไม่ใช่สำหรับคุณ คุณสามารถหยุดพักเพื่อดูแลตัวเองหรือคนในครอบครัวเมื่อจำเป็น คุณไม่ต้องนอนก่ายหน้าผากด้วยความกังวลอีกต่อไป เงินก้อนนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคืออิสรภาพและอำนาจในการต่อรองกับชีวิตครับ เรื่องราวของเลเยนารัสเซลหรือคุณแม่โมโจเป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากครับ เธอเคยผ่านชีวิตที่ยากลำบาก ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เลวร้าย และจมอยู่กับหนี้สิน แต่เมื่อเธอเริ่มสร้างบัญชีโมโจของเธอทีละเล็กทีละน้อย จนมีเงินเก็บกว่า สามหมื่น ดอลลาร์ เงินก้อนนั้นไม่ได้แค่เปลี่ยนสถานะทางการเงิน แต่มันเปลี่ยนชีวิตของเธอ มันมอบความกล้าให้เธอเดินจากมา และมอบความสบายใจให้เธอรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอกับลูกจะปลอดภัยเสมอ นั่นคือพลังที่แท้จริงของบัญชีโมโจ้ครับ มันคือโล่ที่ป้องกันคุณจากพายุของชีวิต เมื่อคุณสร้างป้อมปราการนี้สำเร็จ คุณก็พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการเดินทาง นั่นคือการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่คุณได้ปลูกและฟูมฟักมาตลอดทางครับ
ไล่ธนาคารออกจากชีวิตคุณซะ เมื่อคุณสร้างความมั่นคงทางการเงินได้ระดับหนึ่งแล้ว จะมีกับดักที่อันตรายที่สุดรอคุณอยู่ นั่นคือ Lifestyle Inflation หรือการยกระดับการใช้ชีวิตตามรายได้ที่เพิ่มขึ้น เหมือนเรื่องราวของทอมและโมนาครับ พวกเขามีบ้านหลังเล็กๆ ที่อบอุ่น แต่ในใจก็ฝันถึงบ้านหลังใหญ่ที่หรูหรากว่า เมื่อราคาบ้านของพวกเขาสูงขึ้น พวกเขาก็รีบขายและกู้เงินเพิ่มเป็นล้านดอลลาร์เพื่อซื้อบ้านในฝัน ภายนอกพวกเขาดูเหมือนประสบความสำเร็จ แต่เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิท พวกเขากำลังจมอยู่กับความเครียดจากหนี้สินก้อนโต ไม่ต่างอะไรกับการเป็นทาสของธนาคาร สกอตชี้ให้เห็นความจริงที่น่าสนใจว่า เศรษฐีตัวจริงส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ครับ พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านธรรมดา ขับรถธรรมดา และใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่า พวกเขาไม่ได้ไล่ตามสัญลักษณ์ของความรวย แต่พวกเขาสร้างความมั่งคั่งอย่างเงียบๆผ่านการลงทุน ในทางกลับกัน ธนาคารอยากให้คุณเชื่อตรงกันข้าม พวกเขาล่อลวงคุณด้วยสิทธิประโยชน์บัตรเครดิต คะแนนสะสม ส่วนลดต่างๆ แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงควันและกระจกเงา ทุกครั้งที่คุณรูดบัตร มันคืออีกหนึ่งวิธีที่ธนาคารจะทำกำไรจากคุณ ดังนั้นในช่วงเก็บเกี่ยวนี้ ภารกิจสำคัญของคุณคือ ไล่ธนาคารออกจากชีวิตคุณให้มากที่สุด ปฏิเสธการอัปเกรดที่ไม่จำเป็น คุณไม่จำเป็นต้องมีรถใหม่ล่าสุด หรือบ้านที่ใหญ่ขึ้นเสมอไป ตั้งเป้าหมายที่จะปลอดหนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการชำระหนี้บ้านให้หมดก่อนวัยเกษียณ มองให้ทะลุแผนการตลาด สิทธิประโยชน์ต่างๆ มักจะกระตุ้นให้เราใช้จ่ายเกินความจำเป็น ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการสร้างความประทับใจให้ใคร แต่มาจากการใช้ชีวิตที่ต่ำกว่าฐานะ การเป็นอิสระจากหนี้และการลงทุนอย่างชาญฉลาด เมื่อคุณเป็นอิสระจากอิทธิพลของธนาคารแล้ว คุณก็จะสามารถวางแผนเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตได้อย่างแท้จริง นั่นคือวัยเกษียณที่มีความสุขครับ ตอกตะปูปิดฝาโลงวัยเกษียณ ตัวเลขที่ไม่ต้องถึงล้าน คุณต้องมีเงินหนึ่งล้านดอลลาร์เพื่อเกษียณ เราคงเคยได้ยินคำพูดนี้นับครั้งไม่ถ้วนใช่ไหมครับ ตัวเลขที่ดูไกลเกินเอื้อมนี้ทำให้หลายคนท้อแท้และล้มเลิกความตั้งใจไปเลย แต่สกอตต์เพปบอกว่านั่นคือความเชื่อผิดๆครับ ความมั่นคงในวัยเกษียณไม่จำเป็นต้องใช้เงินล้าน แต่ต้องการเพียงตัวเลขที่ชัดเจน กลยุทธ์ที่ชาญฉลาด และวินัยเท่านั้น เขาเรียกมันว่ากลยุทธ์ดอนนัลด์แบรดแมน นักคริกเก็ตในตำนานที่เน้นความสม่ำเสมอและเชื่อถือได้ ไม่ใช่การตีโฮมรันเพียงครั้งเดียว แล้วตัวเลขจริงๆ ที่คุณต้องการคือเท่าไหร่ หลังจากที่คุณมีบ้านเป็นของตัวเองและปลอดหนี้แล้ว ถ้าคุณเป็นคู่รัก เป้าหมายของคุณคือมีเงินลงทุนประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ถ้าคุณเป็นโสด เป้าหมายของคุณคือมีเงินลงทุนประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ตัวเลขเหล่านี้เมื่อนำไปลงทุนอย่างชาญฉลาดในกองทุนดัชนี จะสามารถสร้างกระแสเงินสดที่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายได้ ครอบคลุมค่าใช้จ่าย การเดินทางปีละครั้ง การทานข้าวนอกบ้าน และเหตุฉุกเฉินต่างๆ มันคือชีวิตเกษียณที่มีศักดิ์ศรีไม่ใช่แค่การอยู่รอดครับ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนี้ สกอตได้ให้กฎเหล็ก สาม ข้อ เข้าสู่วัยเกษียณแบบปลอดหนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะหนี้บ้าน อย่าเพิ่งเกษียณจนกว่าจะถึงเป้าหมาย ทำงานต่อไปจนกว่าคุณจะมีเงินลงทุนถึงเป้าที่วางไว้ อย่าหยุดทำงานโดยสิ้นเชิง ลองทำงานอดิเรกหรืองานพาร์ทไทม์ที่คุณรักสักสัปดาห์ละวัน มันไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้เสริม แต่ยังช่วยให้คุณมีเป้าหมาย และมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ เรื่องราวของเท็ดและริต้าที่เริ่มต้นด้วยเงินเก็บเพียง สี่หมื่น ดอลลาร์ แต่สามารถสร้างเงินลงทุนได้ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ในเวลาไม่กี่ปี เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าแผนนี้เป็นไปได้จริงครับ เมื่อคุณตอกตะปูปิดฝาโลงเรื่องความกังวลในวัยเกษียณได้แล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุดของการเดินทางครั้งนี้ การสร้างสิ่งที่เงินก็ซื้อไม่ได้ นั่นคือมรดกของคุณครับ การเก็บเกี่ยวครั้งสุดท้าย เราเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ และขั้นตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขในบัญชีธนาคารอีกต่อไป แต่มันเกี่ยวกับคำถามที่ลึกซึ้งที่สุด คุณอยากให้คนจดจำคุณในฐานะอะไร เมื่อเรื่องราวชีวิตของคุณถูกเล่าขานในอนาคต สิ่งที่ผู้คนจะจดจำไม่ใช่ขนาดของบ้านหรือยี่ห้อของรถ แต่คือผลกระทบที่คุณสร้างขึ้น คือความเมตตาที่คุณมอบให้ และคือชีวิตของผู้คนที่คุณได้สัมผัส เหมือนเรื่องราวของชนุปติจากดิช นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เติบโตมาจากความยากจน แต่เพราะได้รับความช่วยเหลือจากครูเพียงคนเดียว ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล หลายปีต่อมา แทนที่เขาจะเก็บความสำเร็จไว้คนเดียว เขากลับเลือกที่จะส่งต่อโอกาสนั้น เขาใช้ความรู้และทรัพยากรที่มี ช่วยเหลือผู้คนนับพันให้หลุดพ้นจากความยากจน หัวใจของการสร้างมรดกก็คือสิ่งนี้ครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นมหาเศรษฐีเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง คุณแค่ต้องใช้สิ่งที่คุณมีเพื่อสร้างความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นการให้โอกาส อาจจะเป็นการบริจาคเงินจำนวนเล็กน้อยผ่านองค์กรที่ให้สินเชื่อเพื่อคนยากไร้ การให้เวลา การเป็นอาสาสมัคร หรือการให้คำปรึกษาแก่คนรุ่นหลัง การให้ความรัก เริ่มต้นจากคนใกล้ตัวที่สุด ปฏิบัติต่อครอบครัวและคนรอบข้างด้วยความรักและความเคารพ ความมั่งคั่งทางการเงิน มอบความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้กับเรา แต่ความร่ำรวยของชีวิตที่แท้จริงนั้น วัดผลจากการให้และการรับใช้ผู้อื่น นี่คือการเก็บเกี่ยวครั้งสุดท้ายครับ และนี่คือทั้งหมดของ The Barefoot Investor เราได้เดินทางผ่าน เก้า ขั้นตอน จากการปลูกเมล็ดพันธุ์ทางการเงิน การเติบโต ความมั่งคั่งอย่างมีวินัย และสุดท้ายคือการเก็บเกี่ยว ชีวิตที่เต็มไปด้วยอิสรภาพ ความมั่นคง และความหมาย คำถามสุดท้ายไม่ใช่ว่าแผนนี้จะได้ผลหรือไม่ แต่คือคุณจะเริ่มก้าวแรกเมื่อไหร่ อนาคตทางการเงินที่ปลอดภัย มั่นคง และเป็นอิสระรอคุณอยู่ครับ ขอเพียงแค่คุณกล้าที่จะเริ่มต้นเดินเท้าเปล่าไปบนเส้นทางนี้ตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบฟังเรื่องราวที่มีสาระและความสนุกแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัยด้วยครับ